สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับวันนี้วันที่ สิบ สี่นะครับอังคารที่สิบสี่กันยายนสองพันยี่สิบเอ็ด เช้านี้อยู่ด้วยกันจากในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบแปดนะครับ พระธรรมวิวรณ์บทที่สิบแปด เช้านี้อยากให้หัวข้อนะครับเพื่อการที่เราเองจะใคร่ครวญด้วยกันในหัวข้อที่บอกว่า นครบาบิโลนล่ม นครบาบิบาบิโลนล่มนะฮะ จากบทที่สิบแปดนะครับข้อที่สี่ถึงข้อที่แปดได้มีเนื้อความดังนี้นะครับ และข้าพเจ้าได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งประกาศมาจากสวรรค์ว่าดูก่อน ชนชาติของเรา จงออกมาจากนครนั้นเถิด เพื่อท่านทั้งหลายจะไม่มีส่วนในการบาปของนครนั้น และเพื่อท่านจะไม่ต้องรับภัยพิบัติที่เกิดแก่นครนั้น เพราะว่าบาปของนครนั้นกองสูงถึงสวรรค์แล้ว และพระเจ้าได้ทรงจำการทุจริตแห่งนครนั้น นครนั้นได้ผลอย่างไร ก็จงให้ผลแก่นครนั้นอย่างนั้น และจะตอบแทนการกระทำของนครนั้นเป็นสองเท่า ในถ้วยที่นครนั้นผสมไว้ ก็จะผสมลงในถ้วยนั้นเป็นสองเท่าให้นครนั้น นครบาบิโลน ได้หยิ่งจองหองและเสเพมากเท่าใด ก็จะจงให้นครนั้นรับการทรมาน และความระทมทุกข์มากเท่านั้น เพราะว่านครนั้นทะนงใจว่าเราดำรงอยู่ในตำแหน่งราชินี ไม่ใช่หญิงม่าย เราจะไม่ประสบความระทมเลย เหตุฉะนั้นภัยพิบัติต่างๆของนครนั้นจะเกิดขึ้นในวันเดียวคือโรคระบาด ความระทมทุกข์การกันดารอาหาร และไฟจะเผานครนั้นให้พินาศหมดสิ้น เพราะว่าพระเจ้าทรงพิพากษานครนั้น ทรงอานุภาพ ยิ่งใหญ่ นี่เป็นเนื้อความที่ปรากฏนะครับในส่วนหนึ่งในบทที่สิบแปด หัวข้อที่ผมนำมาก็คือว่านครบาบิโลนล่ม นะครับนครบาบิโลนกำลังเล็งถึงอย่างที่บทที่สิบเจ็ดผมได้กล่าวไปว่า บทที่สิบเจ็ดนะครับพระคัมภีร์ได้เปรียบเทียบว่าหญิงชั่วหรือหญิงแพศยาคนหนึ่งนะครับก็คือเล็งถึงหมายถึง ระบบศาสนาจอมปลอมที่เกิดขึ้นซึ่งโดยส่วนใหญ่จะเกิดมาจากเมืองบาบิโลน เป็นหลักนะครับเพราะว่าที่นั่นมีวัฒนธรรมมีอิทธิพล ทางด้านการเมืองด้านการศาสนาและมีตำนานที่สืบทอดกันมาทำให้คน มีคำสอนที่ผิดเพี้ยนไปจากหลักแห่งความจริงและคน มีความศรัทธามีความเชื่อกับสิ่งเหล่านั้น ในบทที่สิบแปดจึงได้พูดถึงว่าวันหนึ่ง เมื่อวันแห่งการพิพากษาจะเกิดขึ้น นครบาบิโลนจะล่มสลายอย่างแน่นอน ระบบศาสนาระบบคำสอนที่ผิดเพี้ยนไป ที่ ผสม ทำให้ความจริงมันเพี้ยนไประบบนั้นจะถูกล่มสลายหรือ ผู้คนมากมายที่เข้าใจว่านั่นคือสิ่งที่เขาได้ยึดถืออย่างถูกต้องแล้ว วันแห่งการพิพากษาเกิดขึ้นเขาจะหมดสิ้นสิ้นไปเขาจะไม่เหลืออะไรนะครับ ดังนั้นพระคัมภีร์ได้อธิบายได้เหตุผลว่ามีภัยพิบัติต่างๆจะเกิดขึ้นกับนครนั้นนะครับในวันเดียว นะครับอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับทั้งโรคระบาดที่มันจะเกิดขึ้นความทุกข์ระทม นะความระทมทุกข์ที่มันจะเกิดขึ้นการกันดารอาหารและไฟจะเผานครนั้น อะไรก็ตามที่คนในยุคนั้นในเวลานั้นหรือแม้แต่ในอนาคตที่เข้าใจว่าจะมั่นคงอยู่ได้จะเป็นสิ่งที่เขาสามารถจะยึดเหนี่ยวในจิตใจได้หรือทรัพย์สินที่เขามี มันจะถาวรนิรันดร์ได้ วันนั้นอาจจะเป็นวันที่ทุกอย่าง จะสูญสิ้นไปและเสื่อมสลายได้ นะครับสิ่งที่เขาเคยยึดถือ คำสอนบางอย่างที่เขาเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับเขา จะล่มสลายจะหายไปได้และอย่าลืมว่าเหตุผลที่สำคัญที่ทำให้นครนั้นนะครับ ล่มได้นะครับหรือทำให้นครนั้นเขาเองจะได้รับการพิพากษาจากพระเจ้าก็เพราะว่าความบาปของเขานั่นเอง บาป ด้วยการเย่อหยิ่งจองหองของเขาด้วยการเสเพกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ด้วยความทะนงของเขาเพราะการบาปด้วยการที่เกี่ยวข้องกับรูปเคารพหรือเกี่ยวข้องกับหญิงโสเภณีต่างๆ เกิดขึ้นอย่างมากมายในเวลานั้น เพราะความบาปพระเจ้าจึง มองเห็นและพระเจ้าทรงจดจำนะครับพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าทรงทรงจำการทุจริตแห่งนครนั้นได้ พระเจ้าทรงจำการทุจริตแห่งนครนั้นได้ ดังนั้นพี่น้องครับพระคัมภีร์ยืนยันและบอกกับเราชัดเจนว่า พระเจ้าพระองค์ทรงมองเห็นพระองค์ทรงจดจำ และพระองค์จะทรงพิพากษาตามการกระทำของพวกเขาเพราะความบาปนั้น และไม่ใช่แค่การพิพากษาตามการกระทำของเขาอย่างเดียวนะพระคัมภีร์อธิบายต่อไปว่าอะไรก็ตามที่เขาทำอะไรก็ตามที่มันเป็นความผิดของเขาเนี่ย พระเจ้าจะทรง พิพากษาเขาเป็นสองเท่าคือคูณสองไปเลยครับอะไรก็ตามที่มันเป็นความผิดของเขา อะไรก็ตามที่เขาทำให้มันเกิดขึ้นในเมืองนั้นพระเจ้าจะคูณสองสำหรับการพิพากษาลงโทษของพวกเขา นะครับ ดังนั้นพี่น้องครับสิ่งที่เราจะตระหนักและคิดด้วยกันในหัวข้อ ในเช้านี้ที่ผมนำมาก็คือว่าการที่เราจะ หลุดพ้นการที่เราจะพ้นจากการพิพากษา หรือภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นได้ พระคัมภีร์ในข้อที่สี่ได้บอกว่า จงออกมาจากนครนั้นเถิดนะ จงออกมาจาก นครนั้นเถิด เพื่อเราเองจะไม่ นะครับมีส่วนในการบาปแห่งนครนั้น เพื่อเราเองจะไม่ต้องรับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นแก่นครนั้นในเวลาแห่งการพิพากษาครั้งใหญ่เกิดขึ้น ผู้เชื่อผู้ที่วางใจในพระองค์ผู้ที่ ประพฤติตนนะครับห่างไกลไม่มีส่วนในการบาปแห่งนครนั้นนะครับหรือไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคำสอนที่มันไม่ถูกต้องเป็นคนที่ยึดมั่นและเชื่อในพระดำรัสของพระองค์ตามถ้อยคำตามพระวจนะของพระองค์ คนเหล่านั้นจะได้รับการ ยกเว้นคนเหล่านั้นจะได้รับการยกโทษที่จะไม่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นคาดหวังว่า เราทั้งหลายที่เป็นผู้ฟังที่นี่ เราทั้งหลายที่เป็นผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ เราทั้งหลายจะออกมาจากนครนั้น หากสิ่งใดก็ตามที่มันเป็นความบาปเกิดขึ้นในเมืองนั้นในสังคมนั้น ในชุมชนที่เราอยู่ มันมีการทุจริตเกิดขึ้นมันมีการคอร์รัปชันเกิดขึ้น มีอะไรก็ตามที่มันเป็นความผิดบาปที่เกิดขึ้นที่เป็นสิ่งที่ขัดต่อพระวจนะของพระเจ้า ขอให้เราทั้งหลายได้ห่างไกล และรักษาชีวิตของเราด้วยคำสอนของพระองค์เพื่อเราจะถวายเกียรติแด่พระองค์ นะครับ เราทั้งหลายรับพระคุณของพระองค์ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ดังนั้นก็จงใช้ชีวิตของเราตอบแทนพระคุณของพระองค์ ดังนั้นเช้านี้นครบาบิโลนจะล่มอย่างไรก็ตามแต่ว่าเมื่อเราวางใจเมื่อเรายึดมั่นเมื่อเราหลีกหนีจากบาปต่างๆที่เกิดขึ้นแห่งนครนั้นไม่มีส่วนไม่ยุ่งเกี่ยว ผมเชื่อว่าถ้อยคำของพระองค์ก็จะสำเร็จในชีวิตของเราได้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรและเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านในการดำเนินชีวิตต่อไป เพื่อเราเองจะถวายเกียรติด้วยการกระทำด้วยชีวิตของเรา เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ให้ถ้อยคำของพระองค์ที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมวิวรณ์ บทที่สิบแปด ได้เป็นที่เตือนสติและย้ำให้กับเราอีกครั้งหนึ่งว่า วันแห่งการพิพากษาของพระองค์จะเกิดขึ้น และจะมี โรคระบาด มีความทุกข์ระทมเกิดขึ้นมีการกันดารอาหารเกิดขึ้น และจะมีไฟที่ลงมาเผาผลาญเมืองนั้นเกิดขึ้น ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาทรงปกปักรักษาปกป้องชีวิตของเราทั้งหลายที่จะพ้นจากการพิพากษาเหล่านั้น และเราเชื่อว่าเมื่อเรายึดมั่นอยู่ในถ้อยคำของพระองค์ไม่มีส่วนกับการบาปใดๆในนครนั้น พระองค์จะทรงนำเราทั้งหลายหลุดพ้นรอดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นได้เราขอบคุณพระองค์ขอประทานกำลังขอประทานสติปัญญาประทานความเชื่อที่มั่นคงให้กับเราทั้งหลายที่จะเดินในทางของพระองค์ต่อไป เราอธิษฐานร่วมกัน ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ด้วยวันต่อวันด้วยพระคำพระเจ้าอวยพรครับ